ถ้าพูดถึงทวีปอเมริกาเหนือ หลายคนคงนึกถึงดินแดนที่กว้างใหญ่ไพศาลใช่ไหมคะ เป็นทวีปที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกเลยนะ แต่เคยเอะใจกันไหมครับว่าทำไมพื้นที่ส่วนใหญ่ของทวีปนี้ มันถึงดูโล่งว่างเปล่าขนาดนี้ล่ะครับ ทั้งๆที่ภาพจำของเราคือดินแดนแห่งโอกาส แต่ความจริงก็คือคนส่วนใหญ่น่ะเขาไปกระจุกตัวอยู่กันแค่ไม่กี่ที่เอง วันนี้แหละเราจะมาไขปริศนานี้กันครับ นี่เลยครับ ภาพแรกที่ช่วยให้เราเห็นภาพชัดขึ้น คือแผนที่ความหนาแน่นของประชากรแผ่นนี้ ดูสิครับ มันชัดเจนมากๆเลยนะ มีทั้งพื้นที่ที่เป็นสีมืดๆ คือแทบจะไม่มีคนอยู่เลย ตัดกับจุดที่สว่างจ้า อันนั้นคือคนอยู่กันแบบหนาแน่นมาก นี่แหละครับ หลักฐานชิ้นแรกที่บอกเราว่า แค่ทวีปใหญ่ไม่ได้แปลว่าคนจะอยู่กันทั่วทุกที่นะครับ แล้วพอมาดูตัวเลขค่าเฉลี่ยนะ โอ้โห ยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ ทวีปอเมริกาเหนือเนี่ยมีความหนาแน่นของประชากรเฉลี่ยแค่ 24 คนต่อตารางกิโลเมตรเท่านั้นเอง แค่ 24 คนนะครับ ลองนึกภาพเทียบกับทวีปเอเชียดูสิครับ ของเรานี่ปาเข้าไป 150 กว่าคนต่อตารางกิโลเมตร คือมันต่างกันแบบคนละเรื่องเลยทีเดียว ก็เลยเกิดเป็นคำถามสำคัญขึ้นมาว่า อ้าว แล้วถ้าทวีปมันกว้างใหญ่และโล่งขนาดนี้ แล้วคนทั้งหมดน่ะ เขาไปอยู่กันที่ไหนล่ะ นี่แหละครับ คือโจทย์หลักที่เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันในวันนี้ เอาละครับคำใบ้แรก และเป็นคำใบ้ที่สำคัญที่สุดเลยนะ ในการไขปริศนานี้ ก็คือเรื่องของภูมิศาสตร์ครับ ใช่แล้วครับ ลักษณะทางกายภาพของทวีปนี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดเลยว่า คนจะไปอยู่ที่ไหนกัน ความแตกต่างมันชัดมากๆครับ ลองดูตัวเลขนี่สิครับ ทางตอนเหนือของทวีปเนี่ยความหนาแน่นแค่ 19 คนต่อตารางกิโลเมตรเอง แต่พอขยับลงมาที่อเมริกากลาง พุ่งไปที่ 72 แล้วดูในแคริบเบียนสิครับ สูงถึง 171 คน เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบางพื้นที่มันถึงเป็นเหมือนแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คนได้มากมายขนาดนั้น ปัจจัยที่ว่าเนี่ยมันก็มีอยู่หลายอย่างด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า อะไรที่ทำให้บางพื้นที่กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดผู้คนได้ พื้นที่อย่างชายฝั่งตะวันออกกับตะวันตกของสหรัฐอเมริกา นี่คือตัวอย่างที่ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่ามีครบหมดเลย ทั้งที่ราบที่เหมาะกับการอยู่ การตั้งบ้านเมือง มีท่าเรือสำคัญไว้ค้าขาย มีแหล่งแร่ธาตุที่เอาไปทำอุตสาหกรรมได้ แถมการคมนาคมก็สะดวกสบายอีก ทั้งหมดนี่แหละครับที่ทำให้เมืองอย่างนิวยอร์ก ลอสแอนเจลิส หรือมอนทรีออลกลายเป็นศูนย์กลางที่มีคนอยู่กันแน่นมากๆ แต่ในทางกลับกัน มันก็มีอีกหลายพื้นที่เลยนะ ที่แทบจะไม่มีคนอยู่เลย ทีนี้เรามาดูเหตุผลของความว่างเปล่ากันบ้างดีกว่าครับ คำตอบก็ง่าย ๆ เลยครับ สภาพอากาศกับภูมิประเทศมันไม่อำนวยเอาซะเลย ไม่ว่าจะเป็นความหนาวเย็นแบบเยือกทางตอนเหนืออย่าง阿拉สกาหรือว่าเทือกเขาสูงชันที่ขวางกั้นอยู่ทางตะวันตก หรือจะเป็นทะเลทรายที่ร้อนระอุทางตะวันตกเฉียงใต้ ปัจจัยพวกนี้มันเหมือนกับกำแพงธรรมชาติเลยครับ ที่ทำให้การใช้ชีวิต หรือแม้แต่การทำเกษตรกรรมเนี่ยมันยากลำบากแบบสุด แต่เรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าไอ้แผนที่ประชากรที่เราเห็นกันเนี่ย มันไม่ได้นิ่ง ๆ แบบนั้นตลอดไปนะ มันกำลังเคลื่อนไหว เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลย และเบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้ก็มีพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมาก ๆ ซ่อนอยู่ครับ พลัง 3 อย่างนี้แหละครับ ที่กำลังวาดภาพอนาคตของทวีปอเมริกาเหนือขึ้นมาใหม่เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันไปทีละอย่างเลย ถ้าเราลองย้อนเวลากลับไปสัก 50 ปีก่อนนะครับ จะเห็นภาพพีระมิดประชากรที่มีฐานกว้างๆ แบบนี้เลย นี่คือยุคเบบี้บูมเมอร์ที่เต็มไปด้วยคนหนุ่มสาวแล้วก็เด็กๆ เป็นยุคที่คึกคักแล้วก็เติบโตมาก แต่พอตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ภาพมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ฐานของพีระมิดมันแคบลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ซึ่งก็หมายความว่าอัตราการเกิดมันลดต่ำลง ในขณะที่คนเราอายุยืนขึ้นทำให้สัดส่วนของคนวัยทำงานกับผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแทน และเมื่อมองไปในอนาคตข้างหน้านะครับพีระมิดนี้จะเปลี่ยนรูปทรงไปอีก จนเกือบจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้ว ซึ่งนั่นก็แปลว่าอเมริกาเหนือจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแบบเต็มตัวเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มากๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจ และสังคมแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มาถึงพลังขับเคลื่อนที่ 2 ครับ นั่นก็คือการย้ายถิ่น ทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับแคนาดาเนี่ย เปรียบไปก็เหมือนแม่เหล็กขนาดใหญ่เลยครับ ที่คอยดึงดูดผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกให้เดินทางเข้ามา ตัวเลขพวกนี้ยืนยันภาพนั้นได้เป็นอย่างดีเลยครับ ดูสิครับ มีคนกว่า 25 ล้านคนมาจากละตินโนอเมริกาและแคริบเบียน ตามมาด้วยอีกกว่า 17 ล้านคนจากเอเชีย แล้วอะไรล่ะที่ดึงดูดพวกเขามา ก็คือความหวังในโอกาสทางเศรษฐกิจ และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองครับ และพลังขับเคลื่อนสุดท้ายก็คือเรื่องการขยายตัวของเมืองครับ ปัจจุบันเนี่ยประชากรในโซนตอนเหนือของทวีปกว่า 82%เลยนะ อาศัยอยู่ในเมือง แต่การโตเร็วขนาดนี้มันก็มาพร้อมกับความท้าทายเยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหารถติด มลพิษ หรือว่าอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้น ทีนี้พอเราเอาปัจจัยทางภูมิศาสตร์กับพลังการเปลี่ยนแปลงทางประชากรมารวมกัน มันก็ได้สร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนและหลากหลายมาก ๆ ให้กับทวีปแห่งนี้ครับ ถ้าให้มองภาพรวมกว้างๆนะครับ เราสามารถแบ่งเขตวัฒนธรรมหลักๆ ออกเป็น 2 เขตใหญ่ ๆ ได้เลย เขตแรกคือแองโกลอเมริกา ซึ่งก็คือสหรัฐอเมริกากับแคนาดา ที่ได้รับอิทธิพลจากอังกฤษเป็นหลัก แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษกัน ส่วนอีกเขตคือลาตินอเมริกาที่ครอบคลุมตั้งแต่เม็กซิโกลงไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะได้รับอิทธิพลจากสเปนและโปรตุเกสครับ และนี่คือภาพที่แสดงถึงความหลากหลายที่แท้จริงเลยครับ ทวีปนี้เป็นบ้านของผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติมากๆครับ ตั้งแต่ชนพื้นเมืองดั้งเดิม ไปจนถึงคนที่อพยพมาจากยุโรป แอฟริกา และก็เอเชีย รวมไปถึงกลุ่มเลือดผสมที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานทางวัฒนธรรมด้วย คำกล่าวนี้ผมว่าสรุปภาพรวมได้ดีมากๆเลยครับ อเมริกาเหนือคือทวีปที่ถูกสร้างขึ้นจากการตั้งถิ่นฐาน และการผสมผสานทางวัฒนธรรมของผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกจริง ๆ แม้แต่ในด้านความเชื่อก็มีความหลากหลายเหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าศาสนาคริสต์จะเป็นศาสนาหลักก็จริง แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ไม่นับถือศาสนาไหนๆ รวมถึงศาสนาอื่นๆ ที่เข้ามาพร้อมกับผู้อพยพ แล้วก็เติบโตขึ้นในทวีปแห่งนี้ ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยแหละครับ คือเรื่องราวของอเมริกาเหนือ มันคือภาพจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ที่ประกอบขึ้นจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์ การเคลื่อนไหวของผู้คน แล้วก็ประวัติศาสตร์อันยาวนานครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อไปครับ ว่าในเมื่อพลังขับเคลื่อนเหล่านี้ มันยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง อนาคตของทวีปแห่งความแตกต่างแห่งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป นั่นคือสิ่งที่น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยครับ